ครับ อันนี้ผึ้งนะครับ หลังจากที่เราตีไปแล้วนะครับ เราเอารังหรือว่าเอาตัวอ่อนมันมาผูกต่อนะครับ ก็คือเอามาผูกกับไม้ครับ มันก็อยู่นะครับ มันสร้างรังต่อนะครับ เพราะเราไม่ได้เอาตัวอ่อนมันไปครับ มันทำหัวน้ำเพิ่มนะครับ นี่ ได้สี่วันแล้วนะครับ หัวน้ำ ใหญ่กว่า ประมาณไข่ไก่แล้วนะครับ เราขึ้นไปดูเมื่อกี้นะครับ เกาะนี่นะครับรอยผูกนะครับ เรามาผูกกับไม้ไผ่นะครับ อันนี้มันอยู่กับต้นมะม่วงนะครับ ครับ เอากิ่งไม้ไผ่มาผูกให้มันนะครับ โอเคนะครับ พี่น้องครับ หลังใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้ ครับหลังใหญ่เลยนะครับ ประมาณคืบกว่าๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ครบรอบ สิบห้าวันแล้วนะครับ หลังจากที่เราผูก วันนี้ได้เวลามาเก็บเกี่ยว หัวน้ำครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการ เราไม่เอามีดไปแล้วนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราผูกนะครับ เราแค่ไปแกะเชือกออกนะครับ เราก็จะได้น้ำหัวใหม่นะครับ ซึ่ง เมื่อวานนี้ ผมมาดูแล้วนะครับ มันเต็มแล้วนะครับ น้ำหัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ นี่ ใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ หวังว่ามันจะไม่ โซโล่ผมก่อนนะครับ นี่นะครับ เชือกที่เราผูกนะครับ ผ่านพ้นไปสิบห้าวันนะครับ น้ำหัวเริ่มเป็นก้อนใหญ่แล้วนะครับ ก็จัดการมันซะเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ว่างอยู่นะครับ จะไม่มีใครเอานะครับ เดี๋ยวเราเอาแล้วเรา จะลองผูกไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะจุดไฟ เพื่อ ความปลอดภัยนะครับ ถ้าเราไม่จุดไฟก็ได้ครับ แต่ว่า เพื่อความปลอดภัย เราต้องมีควันไฟนะครับ ควันไฟ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ใส่โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเสื้อนะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นระหว่างที่เราจุดไฟนะครับ ครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับ เนี่ยยังเห็นเชือกอยู่นะครับ ที่เราผูกนะครับ เชือก เห็นไหมครับ เชือกที่เราเอารอบแรกแล้วเราผูกนะครับ นี่ มันทำรัง สวยงามมากนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราขอนะครับ ขอ ขออนุญาตเอานะครับ มือปัดนะครับ นี่เกาะเต็มเลยนะครับ เกาะ เกาะเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นรอยที่ ตอนนั้นนะครับ รอยที่เราเชือกมัดไว้นะครับ นี่ครับ หัวน้ำเต็มเลยนะครับ แกะนะครับ แน่นจัดนะครับ ปิดตาเลยนะครับ น้ำหวานสุดยอดมากนะครับปิดตาเลยนะครับ น้ำหวานถือว่าสุดๆเลยนะครับ นี่นะครับหัวน้ำมัน สุดยอดสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ สวยงามไหมครับสวยงามไหมครับ